ไปพี่น้องผม ไปพิสูจน์กันให้ชัดๆสาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาไปพิสูจน์กันให้ชัดๆว่า เฮาสิเห็นบ่ มันสิกลับมาบ่ตะกรุดแต่ว่ามีคนไปถามอยู่เด้พี่น้องเด้อว่าไอ้ ว่าตะกรุดอยู่หม่องใดบ่าวมีก็บอกแล้วว่าพิกัดอยู่หม่องหันหม่องนี้เพราะว่าบ่าวมีบ่ได้สนใจเนาะครับเนาะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ว้าวลุย อยู่หม่องใดเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเขาเจ้ามาเอาอีหลีอยู่บ่ เสียงอีหยังพี่น้องกัน เอ้า เฮ้ย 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 เอา เอา อยู่กกไม้ อยู่โกนไม้มองที่เฮา มองที่เฮา ไอ้นี่เลย เฮ้ย บ้ามีว่าคนมาแกล้งวะ ร้อนเดียววะ คึดย่านอยู่เด้พี่น้องนี่คึดย่านอยู่เด้ ไปพิสูจน์กันย่างใส่เลย นั่นมามาไปเลยพี่น้อง ต้องหู้ให้ได้ว่าอีหยัง เรียนอะไรเลยพี่น้อง ใส่วะ ใส่วะ ใส่วะพี่น้อง ใส่วะพี่น้อง อีหยังวะ อีหยังวะ อีหยังวะพี่น้อง อีหยังวะ ต้องนำวะ ต้องนำวะพี่น้อง ต้องนำวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่ง ไปทางใดหรอกู หลงทางอะ หลงทางวะเดี๋ยวเดี๋ยว อีหยังวะ อีหยังวะ อยู่แถวนี้ บ่แม่น เอ้านี่เด้ เฮ้ย ออกไปจากนี่แม่นบ่ว่างั้น บ่มีแลนมานี่ อุ้ยอันนี้ออก อันนี้ออกมาอยู่พี่ อันนี้ออกมาอยู่พี่ เฮ้ยอีหยังวะ อันนี้ออกมาอยู่พี่ อีหยังวะ หลุดออกมาแสดงว่าคนกะคักพี่น้องบ้ามีว่าคนกะคัก คนสีมาเอาของคนสีมาเอาของดี คือพี่น้องว่าอีหยัง โอ้ยเมีย อีหยังวะคือแบบ จังสี่วะ พี่น้องว่าเสียงอีหยัง พี่น้องว่าเสียงอีหยัง เจอ เจอ ถอยสักก่อน คนหือหยังวะคนหือหยังนั่น คนหือหยังนั่น ดึงมีดใส่เด้ เสียไปใส่แล้วพี่น้อง ว่าสิเขามาเบิ่งของดีเบิ่งตะกรุดว่ามันยั่งบ่น่ะนะ ว่าสิเขามาเบิ่งตะกรุดว่ามันยั่งบ่ แมบแมบอยู่นี่อีหยังวะ คันคนมาไต่เฮ็ดกับบ่แม่นนะ แต่คนมาไต่เฮ็ดกับบ่แม่นนะ ว้าว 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 เอามีพ่นพี่น้อง มีพ่น มีโพ่น มีโพ่นมีโพ่น เดี๋ยวเบิ่งโพ่นก่อน หายอยู่โพ่นนี่ดิเดี๋ยวนี้ แม่แม่เราเสียอยู่โพ่นนี่ไหม อีหยังวะ คันว่าคน ก็สิเสียไปใส่ย่านอีหยังวะคันเป็นคนไหม แม่แม่มาเสียอยู่โพ่นนี่เลย โอ้ว้าว อีหยังวะ อีหยังพี่น้อง พี่น้องว่าอีหยังพี่น้อง โอ้โอ้ เฮ้ย เอาพี่น้องผม เห็นอีกแล้ว แมบแมบอยู่หัน อีหยังกันแน่วะ เฮ้ย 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 เอา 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 ไอ้คนกะคักบ้ามีว่ามึงกันน่าเย็นมึงกันน่ามึงกันน่ามึงกันน่ากันน่า ไปใส่เลยคือบ่เห็นพี่น้อง ไปใส่คือบ่เห็น โอ้ว้าว โอ้ย บ่แม่นมองนี่บ่พี่น้องนี่โกนนี่คักๆบ้ามีว่า โกนนี่แหละมีของดีบาด โกนนี่คักๆนำมาขนาดนี้แล้วพี่น้อง นำมาขนาดนี้แล้ว บ้ามีเรื่องมาเบิ่งทางทิศใต้มัน บ้ามีเรื่องมาเบิ่งทางทิศใต้มันพี่น้องผม โอ้ย มองอยู่ของดีมองนี่คักๆอืม ว้าว หูแล้วหูคักบาทนี่ แต่ว่าอยู่อีหยังแม่แม่อยู่ต้นนี่มันแปลกมันแปลกมากแต่บ้ามีเฮ็ดคลิปที่แรกแล้ว มื้ออื่นเจอกัน บ้ามีสิเอาแนวมาดักให้เบิ่งดัก พี่เป้านี่ล่ะ ดักพี่เป้าพี่ปอบพี่โพงน่ะเดี๋ยวบ้ามีมีที่เด็ดเดี๋ยวเจอกัน เจอกันแท้ อายุพันปีแม่นบ่ อายุพันปีแม่นบ่